มาลุ้นกันนะครับว่า7ห่อนี้ผมจะได้ SSR หรือ Black หรือเปล่านะครับ ลุย ห่อที่1ลุ้นนะครับ ลุ้นพร้อมกัน ใบที่1ครับ ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับ ไปดูกันกับซองที่2ครับ ซองที่2ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ซองที่3ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอ้ คู่นี้มาเยอะมากเลยครับ ซองที่4ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ซองที่5ครับ ธรรมดาครับ มันจะวิบวับนะ วิบวับครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ วิบวับแล้ว ซองที่6ครับ มีเบิ้ลหรือเปล่านะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ และซองที่7ครับ ถ้ามีเบิ้ลนี่นะ SSR แน่นอน ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ ไปลุ้นกับ ใบนี้กันครับ ฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้นะครับ ลุ้นครับว่าจะเป็นใบอะไร ผิดทาง ผิดทาง ลุ้นครับ ด้านบนนะครับ มาดูด้านข้างครับ โอ้ สีสวยด้วย เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกขอดูด้านล่างครับ ผิดทางครับ ด้านล่างครับ ดูว่าเป็นปั๊มทองหรือเปล่านะครับ ปั๊มทองหรือเปล่า น่าจะธรรมดาละ ธรรมดานะครับ เป็น ZO นะครับ ZO อ่ะโอเค ลุ้นเลยครับ 1 2 และ 3 ครับ ว้าว ZO นะครับ ใบนี้ น่าจะเรียกว่าใบ RRS นะครับ โอเค ลุ้นกันต่อไปนะครับ SSR ผมจะได้หรือเปล่านะครับ